น้ำล้านช้างแม่น้ำโขงระหว่างปี 2558 2568 ตามที่กระทรวงคมนาคมเสนอเพื่อใช้เป็นกรอบแนวทางการขนส่งทางน้ำระหว่างประเทศเนี่ยนี่ประเด็นที่มันกลายเป็นประเด็นใหญ่ก็คือว่ามันจะมีการระเบิดเกาะแก่งในแม่น้ำโขงเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เลยทำให้ทางกลุ่มเครือข่ายประชาชนลุ่มน้ำโขงอีสานก็ออกแถลงการคัดค้านโครงการแล้วเมื่อวานทางท่านนายกก็พูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไอ้การระเบิดร่องน้ำในแม่น้ำโขงเนี่ยมันทำคนเดียวไม่ได้อยู่แล้วซึ่งประเทศไทยพร้อมผู้เกี่ยวข้องก็ได้ยินยอมแล้ว แล้วก็มีการจัดประชุมขึ้นมาอย่างไรก็ตามแม่น้ำโขงเนี่ยเขาบอกมีเรือมีเรื่องเกาะแก่งกลางน้ำถ้าเราจะทำให้การสัญจรทางน้ำแม่น้ำโขงมันดีขึ้นก็ต้องยอมกันทั้ง4ประเทศไม่ใช่อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งอีกทั้งแม่น้ำโขงก็ไม่ใช่ของประเทศไทยแต่เป็นแม่น้ำระหว่างประเทศหากมีการดำเนินการจะเสียประโยชน์ตรงไหนไอ้คำว่าเสียประโยชน์ตรงไหนเนี่ยเป็นประเด็นจี๊ดๆของเครือข่ายประชาชนเขาเนี่ย
อืม เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันค่ะดร.ไชยณรงค์ เศรษฐเชื้อนะคะนักวิชาการด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับ สวัสดีครับคุณชลินาคุณรัชพลครับ
ครับ ครับตกลงเสียประโยชน์ตรงไหนฮะ <laughs> ประเทศชาติคือนี่อันนี้เอาตามความเข้าใจผมนะคือถ้าระเบิด
ครับ
แก่ง แม่น้ำโขงเนี่ยสิ่งที่ อนุรักษ์กลุ่มอนุรักษ์กังวลก็คือเฮ้ยมันก็จะทำให้น้ำมันยิ่งทะลักทลายมา แล้วมันก็จะเปลี่ยนแปลงสภาวะนิเวศวิทยามหาศาลเลยอะไรประมาณนั้นใช่ไหมฮะ
อืม
ครับเวลา ผมว่าเวลา ผู้มีอำนาจพูดถึงว่า เสียประโยชน์อะไรเนี่ยนะครับเขาไม่ได้คำนึงเรื่องของ
อือฮึ
สภาพแวดล้อมระบบนิเวศแล้วก็วิถีชีวิตของประชาชนที่พึ่งพาแม่น้ำโขง
อืม อืม
นะสิ่งที่เขาคิดเนี่ยเขาคิดแต่เป็นเรื่องการค้าอย่างเดียว
อืม
อืม
นะครับอันนี้เป็นมานานแล้วครับแล้วก็ทัศนะแบบนี้ครับมันเป็นการพัฒนาที่ ผมเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมต่อชาวบ้านเพราะว่าชาวบ้านก็ใช้แม่น้ำโขงในการดำรงชีวิตแล้วก็เป็นรายได้ทางเศรษฐกิจตลอดลำน้ำเนี่ย
ฮะ
หลายล้านคนนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องเสียไป
อืม
นะผมยกตัวอย่างง่ายๆตอนที่จีนระเบิดแก่งแม่น้ำโขงลงมาที่จนถึงเชียงแสนเนี่ยเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วซึ่งเป็นเฟสแรกเนี่ยนะครับ
อืม
ภายใต้โครงการเดียวกันนี้นี่แหละ
อืม
นะตอนนี้แถวเชียงแสนเนี่ยชาวประมงทำประมงไม่ได้
อืม
ผมว่านายกไม่ได้ลงไปดูพวกนี้ครับว่า เราถามว่าชาวประมงที่อยู่เชียงแสนอยู่บ้านศพกกเนี่ยแถวนั้นซึ่งมีการสร้างท่าเรือด้วยเนี่ย
อืม
มีการปล่อยน้ำมันลงมาเวลาเรือมาจอดลงในแม่น้ำนี่นะครับหรือทิ้งสิ่งของลงไปรวมทั้งเวลาคลื่นเรือจีนคลื่นมันใหญ่นะครับ
อืม อืม
มันก็พลิกเรือชาวบ้านทั้งเครื่องมือทั้ง เครื่องยนต์เนี่ยพัดสูญหายไปเขาก็ไปฟ้องใครไม่ได้
อืม
อืม
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันไม่เคย อะไรผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเนี่ยไม่เคยมีข้อมูลเหล่านี้
ไอ้ที่บอกว่าชาวประมงลุ่มน้ำเขาหาปลาไม่ได้คือเนื่องจากอะไรฮะเพราะว่าพอไม่มีเกาะแก่งปุ๊บมันก็ทำให้น้ำมันทะลักเยอะ
คือมันมีสองช่วงครับช่วงแรกคือช่วงที่มีการ
ๆอ่าอ่า
ระเบิดแก่งซึ่งใช้เวลาประมาณ3 ปีเนี่ย
อ่าฮะ
ซึ่งทำในช่วงหน้าแล้งเนี่ยเขาจะต้องปิดเขื่อนในจีนเพื่อให้น้ำมันลดและระเบิดแก่ง
อ่าฮะ อ๋อก็น้ำไม่มีอีก
เขาจะ ใช่เขาจะปิด3 วัน
อืม
แล้วก็อีก1 วันเนี่ยเปิดเพื่อให้เรือจีนเดินเรือเอาสินค้าลงมาหรือขึ้นไปได้
ครับ
อืม
นะครับซึ่งช่วงนี้ ปลามันผมลงไปสำรวจในช่วงที่เขามีการ เปิดปิดเขื่อนระเบิดแก่งนะครับชาวประมงจับปลาได้น้อยลง
อืม
50%
อืม
อืม
นะครับ 50% นะแล้วก็แต่ว่าพอมี หลังจากระเบิดแล้วมีการเดินเรือนะครับอันนี้ชาวประมงลำบากมากเพราะว่าพอเดินเรือเนี่ยคลื่นเรือมันแรง
อืม อ่าเข้าใจอ่าฮะ
อืม
ทำประมงไม่ได้
อ่า
ค่ะ
นะครับแล้วก็
ไอ้สภาพนิเวศก็เปลี่ยนปลาเปลือก็เปลี่ยน
ปลามันไม่ขึ้นนะครับถ้าเสียงน้ำมันดังเนี่ยครับ
อืม
พอตกใจ
ทำประมงไม่ได้ต้องทำกลางคืนอย่าง
อืม
เอ๊ะอาจารย์สงสัยที่อาจารย์บอกว่าระเบิดเกาะแก่งเนี่ยใช้เวลาถึง3
เดียว
ปีเลยเหรอคะ
3 ปีครับเพราะว่า เขา ทำได้ในช่วงหน้าแล้ง
อืม
นะหน้าฝนมันทำไม่ได้เพราะน้ำโขงมันขึ้นสูง
น้ำอ่าฮะ
อ๋อค่ะ
กว่าปกติเกือบ
อ่าฮะอืม
ๆอา
20 เมตรนะครับ
ค่ะแล้ววิธีระเบิดนี่เขาทำยังไงคะ
อืม
วิธีระเบิดนี่ก็ทางจีนลงมาทำเลยทั้งหมด
อา
เป็นทางจีนเลยนะ
ค่ะ
มันมี 2 อย่างคือระเบิดก็คือใช้ระเบิดนะครับระเบิดหินออกมา
อืม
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 กับอันที่2คือขุดลอก ทราย
ค่ะ
อืม
<coughs> เพราะว่าในแม่น้ำโขงบางจุดก็เป็นทรายเป็น
อา
อืม
สันดอนทราย
ค่ะ
อืม
ครับ
อ๋อแล้วเวลาระเบิดหินออกมานี่ไอ้หินที่มันถูกระเบิดออกมานี่มันจมลงไปใต้น้ำไหมคะ
อืม
อันนี้ผมไม่ทราบเพราะว่าช่วงที่มันมีการระเบิดนี่นะครับ
หรือเก็บ อืม
ผมได้สำรวจแต่ทางลำน้ำจากอยู่ระหว่างชายแดน
ค่ะ
ครับ
เป็นพรมแดนระหว่างพม่ากับลาว
อืม
อืม
นะครับ21แก่งและในจีนด้วยซึ่งอันนั้นเราเข้าไม่ถึงไม่ได้ขึ้นไปสำรวจบนฝั่ง
ครับ
อืมๆ
เอ๊ะและที่มติครมออกมาที่จะให้ระเบิดเนี่ยมันกินพื้นที่จากไหนถึงไหนฮะ
นะครับ มติครม.เนี่ยมันจะเป็นเฟสที่2ในโครงการใหญ่นะครับคือจากเชียงแสนลงไปยังหลวงพระบาง
ครับ
ทีนี้ในส่วนที่ผ่าน
เชียงแสนลงไปลำปางอ่าฮะ
ใช่ครับซึ่ง จุดที่มันประเทศไทยไปเกี่ยวข้องคือจุดที่ตั้งแต่เชียงแสนมาที่อำเภอเชียงของและก็อำเภอเวียงแก่น
อืม
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยหลังจากอำเภอเวียงแก่นเนี่ยแม่น้ำโขงก็จะไหลเข้าประเทศลาวไปยังหลวงพระบาง
อืม อืม
นะครับ
อืม
ทีนี้จุดที่มัน มีปัญหาแล้วก็มีการที่ เป็นจุดใหญ่ของบ้านเราก็คือแก่งคอนผีหลงนะครับ
ฮะ
แก่งคอนผีหลงนี่ก็อยู่เขตอำเภอเชียงของ
อืม
นะครับซึ่งเป็นแก่งที่ใหญ่มากนะครับ
อืม อืม ทีนี้
มีประเด็นอะไรที่อาจารย์ห่วงตรงนั้นนะคะ
ทีนี้ข้อเสนอเราคือให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลการมีส่วนร่วมของชุมชนก่อนคุยกันก่อน
อืม
ใช่คือต้องฟังเสียงคนเชียงของนะครับคนเชียงของ
อืม
อืม
ถ้าเราถือว่าคนที่เชียงของเวียงแก่น เวียงแถวเชียงแสนเนี่ยเป็นคนไทยผมคิดว่านี่คือเรื่องของผลประโยชน์ของคนไทยอ่ะ
อืม
คนไทยมีส่วนได้ส่วนเสียมันไม่ใช่ไม่ควรที่จะเป็นคนที่อยู่ส่วนกลางเช่นผมพูดตรงนะคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่เคยคำนึงถึงคนเหล่านี้
อืม
นะเขาไม่เขาผมต้องถามกลับว่าเขาถือว่าคนเหล่านี้เป็นคนไทยหรือเปล่า
อืม
ถ้าถือว่าเป็นคนไทยผมก็ต้องฟังเขาอ่ะเพราะเขาเป็นผู้มีส่วนได้เสียโดยตรงอะครับ
แต่อาจารย์มันก็มักจะมีสองด้านนะเหรียญสองด้านเนี่ยคือถ้าเกิดไปถามกลุ่มชุมชนในพื้นที่บางกลุ่มที่เขาอาจจะได้ประโยชน์จากการสัญจรที่มันดีขึ้นสมมติว่ามีการขนส่งทางเรืออะไรขนส่งสินค้ามาขายอะไรอย่างที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างเชียงสงเชียงแสนเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็อาจจะ happy นะเขาก็บอกเฮ้ยดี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 แต่กลุ่มอนุรักษ์หรือกลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ที่ทำมาหากินกับประมงก็อาจจะบอกไม่ดีไม่ดีไม่ดีมันก็หาข้อสรุปไม่ได้อีกอะ
เนี่ย ครับ คืออย่างนี้นะครับการเดินเรือเพื่อการค้าในแม่น้ำโขงมันมีอยู่แล้วและมีมานาน
ครับ
ซึ่งคนท้องถิ่นก็ทำการค้านะครับการค้าทางไกลด้วยซ้ำไปจากเชียงของไปยังหลวงพระบางเนี่ยแต่เขาใช้เรือขนาด40ตันนะครับ
อืม
อืม
ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าเรือที่เขาต้องการเดินเรือเนี่ย
มันจะเอาใหญ่กว่านั้น
มัน 300ตันขึ้นไปจนถึง500ตัน
อืม
500ตันเนี่ยคือเรือเดินสมุทรนะครับ
อืม
ทีนี้ไอ้500ตันเนี่ยคนไทยไม่มี
เออ
คนไทยเป็นเจ้าของทั้งหมดเป็นคนจีน
ก็คนจีนหมดอ่า
ซึ่งก็คือพอระเบิดเสร็จนี่ก็คือจีนมันมีนโยบายที่สำคัญคือนโยบายการสร้างเส้นทางสายไหม
อืม
อืม
ก็คือระเบิดแก่งแม่น้ำโขงเพื่อระบายสินค้าลงมา
อืม
อืม
อันนี้คือคนที่ได้รับประโยชน์เต็มๆคือจีนและโครงการนี้จีนผลักดันมาโดยตลอดนะครับ
อื
แล้วประเทศอื่นล่ะคะได้รับประโยชน์อะไรจากตรงนี้บ้างไหมคะ
ม เออพวกลาวพวกอะไรเขา
อืม
ตอนนี้ลาวเองก็บ่นนะอันนี้แต่ว่า
ยอมไหม
อืม
คนที่ตัดสินใจเนี่ยอยู่ระดับข้างบนเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เขาสนับสนุนนะฮะพม่านี่ก็ไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับแม่น้ำโขงเท่าไหร่
อืม
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับมันไม่มีเมืองใหญ่ๆแต่ว่าลาวเนี่ยมีแต่ว่าในระดับพื้นที่เช่นเจ้าเมืองหลวงน้ำทาก็บอกว่าการขนสินค้าของจีนลงมาเนี่ยคนหลวงน้ำทาไม่ได้ประโยชน์
อืม
แต่ว่าระดับนโยบายนะครับระดับนโยบายที่เวียงจันทน์เนี่ยเขาสนับสนุนโครงการนี้เพราะว่าลาวเองก็รับความช่วยเหลือจากจีนเยอะ
ครับ
ครับ
อืมแล้วตอนนี้ทำไงฮะเขาดูท่าทางเขาก็เดินหน้าแล้วมติครม
ผมคิดว่าคน เสียงของเวียงแก่นแถวนั้นเขาไม่ยอมครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ก็เมื่อวานซืนก็เพิ่งไปประท้วงการเข้ามาสำรวจของเรือจีน
อืม
อืม
อืมอืมอืม
เห็นเป็นเรือประท้วงคู่กันไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์
คือเรื่องนี้มัน ใช่ใช่ใช่
มีสามภาษาอยู่ในนั้น
มีสามภาษาอยู่ในนั้นซึ่งโครงการนี้มันเคยประท้วงเมื่อ10
อืม
กว่าปีที่แล้ว
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ทำให้ต้องชะลอโครงการออกไป
อืม
นะแต่ตอนนี้เนี่ยมีการรื้อฟื้นโครงการมาอีก
อืม
ซึ่งผมคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลไทยจีนมันอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้รัฐบาลนี้เนี่ย รื้อฟื้นโครงการนี้ขึ้นมาอีกครั้ง
อืมครับ
เห็นด้วยอย่างไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอนุมัติเลยนะครับ
อืมเออแต่มันก็ดูปุบปับปุบปับสักคนเนาะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
อืม แหมเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะอาจารย์ทราบว่าเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ยนะคะอาจารย์อยู่ที่อำเภอบางสะพานด้วยแล้วก็ได้ช่วยประชาชนที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ในช่วงเวลาที่ได้อยู่ตรงนั้น
ขอโทษทีผมไม่ได้อยู่ที่บางสะพานนะครับแต่จะมีเครือข่ายด้วยกันเนี่ยที่
อืม อ๋อเครือข่าย
อ๋อขออภัยค่ะอาจารย์ค่ะพอดีแหล่งข่าวแจ้งมาเช่นนั้นต้องขออภัยด้วยค่ะ
ครับ ที่ หาทางที่จะช่วยกันนะครับ
อืมอืมอืมครับ
อืมค่ะค่ะ
สามสี่เครือข่าย
ค่ะค่ะ
อ๋อฮะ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 
นะครับ คือเรื่องนี้ผมบางสะพานเนี่ยเนื่องจากเวลามีน้อยเนี่ยผมสรุปอย่างนี้เลยนะ
ค่ะ
อืม
ปัญหามันมาจากสองเรื่อง
อืม
นะครับหนึ่งก็คือว่าเขื่อนเนี่ยมันมีเขื่อนตรงนั้น3เขื่อน
ค่ะ
อืม
แล้วเขื่อนแต่ละเขื่อนเนี่ยเกิดน้ำล้นหมดเลยซึ่งถือว่าหมดสภาพเขื่อน
อืม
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 ในทางวิศวกรรมเนี่ยมันไม่มีความเป็นเขื่อนแล้ว
อืม
ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องแจ้งเตือนภัยให้มีการอพยพ
ครับ
ทีนี้ในโลกโซเชียลมีเดียเนี่ยมันไปออก กระจายข่าวว่าเขื่อนพังซึ่งอันนั้น
อืม
อืม
ไม่ใช่ประเด็นนะครับแต่ประเด็นคือการที่เจ้าหน้าที่กรมชลประทานเนี่ยไปบอกว่า
อืม
เขื่อนแค่น้ำล้นสปินเวย์ไม่ล้นสันเขื่อนและก็
อืม
นอกจากนั้นน้ำที่ล้นออกมาเป็นน้ำส่วนเกิน
อืม
ซึ่งไอ้นี่มันคือการปกป้องเขื่อนในแง่วิศวกรรมเนี่ยเขื่อนหมดสภาพความเป็นเขื่อนไปแล้วน้ำล้นสันเขื่อนเนี่ยนะครับ
อืม อืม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 
เพราะฉะนั้นมันถึงไม่มีการเตรียมมืออะไรเตรียมรับมืออะไรเลย
มันไม่ทันอ่าฮะอ่า
มันถึงไม่ทัน
อืมอืม
อันนี้ผมคิดว่าราชการมีปัญหามากครับ
อืม
การออกมาปกป้องเขื่อนแล้วก็ไม่เตือนให้ประชาชนเนี่ย
ปกป้องเขื่อนเลย
อืม
อืม
อพยพ
ครับ
ออกจากพื้นที่โดยทันทีนะครับ
อ่า อาจารย์อีกประเด็นเดี๋ยวเวลาไม่ทันอ่าอีกประเด็น
ครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือการขุดลอกแม่น้ำ
อ่าฮะ
คือการขุดลอก ลำน้ำต่างๆเนี่ยครับซึ่งอยู่ใต้เขื่อนลงมาเนี่ย
ฮะ ฮะ
มันยิ่งทำให้น้ำไหลลงมาข้างล่างเร็วขึ้น
อ๋อเหรอเออ
พอน้ำไหลลงมาเร็วขึ้นมันก็มาเจอกับแนวที่ปะทะกับน้ำทะเลหนุน
เออ
ตรงนี้ครับคนแถวชายทะเลมาจนถึงแถว มาจนถึงข้างในเนี่ยแถวบางสะพานเนี่ยถึงถูกน้ำท่วมหนัก
ครับ
แล้วก็พอน้ำลดลงเนี่ยมันน้ำทะเลหยุดหนุนเนี่ยแล้วก็น้ำซาเนี่ยมันถึงลดลง
อืม
อื
นะครับโครงการขุดลอกลำน้ำเนี่ยกับเขื่อนเนี่ยครับเป็นสาเหตุที่สำคัญที่สุดที่ผม
มอืมอืม
ผมเห็นว่ามันทำให้เกิดภัยพิบัติที่บางสะพานครับ
ครับ เอาไว้มีเวลาเยอะเราคุยกันอีกทีนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับครับครับขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับ
ครับครับสวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
ครับครับครับ
ครับ
สวัสดี
ดร.
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ไชยณรงค์ เศรษฐเชื้อนะฮะนักวิชาการด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมอาจารย์ประจำคณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามฮะ ส่วนผมอัปเดตนิด